ค่ะ แล้วเราก็ถึงจังหวัดโคอ่านครราชสีมาเรียบร้อยหรือโคราชนั่นเองนะคะ ต้องบอกว่าเคสนี้เนี่ยพี่หน่อยตั้งใจเดินทางมาส่งมอบรถด้วยตัวเองเลยนะคะ ก็อย่างที่เกริ่นไปข้างต้น แล้วก็เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้ากันอีกรอบนึงนะคะ ว่าเคสนี้ลูกค้าทำอาชีพอะไรแล้วอยู่ที่ไหน เคสนี้ตัวอ่าน้องนิวเองอยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่โนนแดงครับนางรองครับใช่ใช่ครับ
นางรองใช่ไหมคะอยู่บุรีรัมย์แต่เรานัดเจอกันครึ่งทางอยู่ที่โคราชใช่ไหมคะเคสนี้เนี่ยเห็นบอกว่าเจอพี่หน่อยจาก
คนละครึ่งทางครับ
YouTube
ใช่ครับ
ดูมานานหรือยังคะ
ดูประมาณ สาม เดือนแล้วครับ
ดูมาสามเดือนแล้วอ๋อแล้วเพราะอะไรถึงเพิ่งจะตัดสินใจว่าเฮ้ยจะซื้อรถกับพี่หน่อยปลายปี
ครับ ยังไม่กล้า <laughs> กลัว
ยังไม่กล้าเพราะว่าอะไรเอ่ย
มันติดแบล็กลิสต์อยู่ครับ
ติดแบ็คลิสต์อยู่ติดมาสิบกว่าปี
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เลยไม่รู้ว่าจัดแล้วจะจัดผ่านหรือเปล่าบวกกับงบดาวก็ไม่มีด้วยถูกไหมคะก็เลยมีความกังวล
ใช่ ถูกต้องครับ
แล้วเพราะอะไรสามเดือนให้หลังมาถึงตัดสินใจอ่ะทักหาพี่หน่อยเลยเดือนธันวา
ก็เห็นในยูทูบเขาได้กันแบบ อืม มีติดแบล็กลิสต์ก็ได้กันเยอะนะครับ ก็เลยอะ มัน น่าจะลองดู
ลองดูพอบอกบอกพอน้องบอกว่า
ครับ
ภรรยาจะคลอดแล้วด้วยอยากจะหารถไว้ใช้สักคันด้วยผ่อนสบายๆ
ใช่ครับ ครับ
ก็เลยลองทักพี่หน่อยมาว่าพี่ช่วยผมหน่อยได้ไหมอยากจะจับไฟแนนซ์กับพี่หน่อยถามว่าวิ่งมาเส้นโคราชเนี่ยรถเยอะมากเต็นท์รถเพียบเลยแต่น้องบอกว่าอยากซื้อกับพี่หน่อยอยากซื้อที่พรทิพย์ออโต้คาร์ให้ช่วยจัดการให้หน่อยและเคสนี้ต้องบอกว่าเป็นการซื้อขายออนไลน์
ใช่ ใช่ <chuckles> ใช่ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่หน่อยเองส่งลูกส่งไฟแนนซ์ มาเซ็นถึงที่เลย
ใช่ครับ
ถูกไหมคะเซ็นที่ไหนเอ่ย
ที่ ที่ทำงานเลยครับ
ที่ทำงานเลยส่งไฟแนนซ์ไปเซ็น
<chuckles> ใช่ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวถามลูกค้าเลยว่าได้ลงไปหาพี่หน่อยที่กรุงเทพไหม
ไม่ได้ครับ <chuckles>
ไม่ได้ไปพี่หน่อยบริการส่งไฟแนนซ์มา
ใช่ครับ
เราก็เจอไฟแนนซ์แล้วก็ส่งเอกสารให้ไฟแนนซ์
ใช่ครับ ใช่ครับ
ส่วนที่เหลือพี่หน่อยทำเรื่องที่กรุงเทพให้ พอเรื่องผ่านพี่หน่อยขับรถมาส่ง
ครับผม
จริงไหม
จริงครับผม <chuckles>
ใช่หน้าม้าไหมบอกหน่อย
ผมไม่ใช่ครับผม <chuckles> รับประกันแน่นอนครับ
เป็นลูกค้าจริงๆแล้วซื้อขายออนไลน์
ลูกค้าจริง ๆ ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม
ไม่เห็นรถเลยไม่เห็นหน้าพี่หน่อยด้วย
ไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลย
มาเห็นอีกทีก็คือวันรับรถเรียบร้อยถูกไหมคะต้องบอกว่าเคสนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดวันนี้พี่หน่อยเอารถมาส่งลูกค้าจริงๆอยู่ที่โคราชเลยนะคะใครที่สนใจอยากจะออกรถนะคะต้องบอกว่าโทรมาปรึกษาก่อนเคสนี้น้องก็กว่าจะตัดสินใจได้เนี่ยเอาซะเมียใกล้คลอดแล้ว
ใช่ครับ <chuckles> ใช่ครับ
ถูกไหมคะแต่สุดท้ายมาหาพี่หน่อยเป็นไงผิดหวังไหม
ครับผม ไม่ผิดหวังครับ
สมใจไหม
สมใจมากเลย
ทุกอย่างตามที่คุยมาทั้งหมดไหม
ครับ
เรื่องเงินดาวเอ่ยเรื่องตัวรถเอ่ยเรื่องอาชีพเอ่ย
ครับผม
จบทุกอย่าง
ทุกอย่างเลย
พี่หน่อยมีเก็บตรงไหนเพิ่มเติมไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
ครับ
มีเสียเงินสักบาทไหม
ไม่เสียครับ
ไม่เสียสักบาทเลยประทับใจไหมคะ
ครับผม ประทับใจมากเลยครับ
สุดยอดเลยใช่ไหมต้องบอกว่าลูกค้าตื่นเต้นมากพี่หน่อยบอกให้ดูรถลูกค้าไม่กล้าดูรถเลย
<chuckles> <chuckles>
ตื่นเต้นจริงๆต้องบอกว่าแล้วก็อาทิตย์หน้าเนี่ยภรรยาจะคลอดแล้ว
ครับ
ถือว่าโชคดีมากๆมีรถพร้อมรับส่งเรียบร้อยใช่ไหมคะเดี๋ยวก่อนจะจากกันไปเดี๋ยวให้ลูกค้าฝากนิดนึงมาเจอพี่หน่อยแล้วเนี่ยทางพี่น้ำฝนบริการเป็นยังไงบ้างเป็นพรทิพย์ออโต้คาร์
อ๋อ บริการดีมากครับพี่น้ำฝนนะ คือบริการไวมากเลย ไม่ถึงกับ สอง อาทิตย์อะ คือดูรถได้รถเลยอะครับ
อืมติดต่อตลอด
ใช่ครับ ไม่ทิ้งเลย
โทรหาตลอดใช่ไหม
ครับผม
ประทับใจมากๆต้องบอกว่าคุณจะเงินมากเงินน้อยจะมีเงินหรือไม่มีเงิน เราดูแลเต็มที่ตัวลูกค้าเองก็เกรงใจเฮ้ยไม่ได้
ครับ <chuckles>
วางเงินจองเฮ้ยไม่มีเงินเลยเนี่ยเต็นท์จะดูแลหรือเปล่าถูกไหม
ครับ
แต่เราก็ได้การได้รับการบริการที่ดีที่สุดต้องบอกว่าเคสนี้เองเนี่ยมายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยก็ตัดสินใจเลือกพี่หน่อยก่อนสิ้นปีพอดีนั่นเองค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะอยากจะออกรถอยู่ต่างจังหวัดคุณไม่ต้องคิดมากค่ะเคสนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ใช้เวลาคิดมาสามเดือนสุดท้ายตัดสินใจวันนี้ได้รับรถ
ครับ
Mitsubishi Lancer ผ่อนเพียงแค่ สี่พัน กว่าบาทหมดห้าปีเท่านั้นเองด้วยต้องบอกว่า ผ่อนไม่หนักผ่อนไม่เหนื่อยต้องมาที่พรทิพย์ออโต้คาร์เท่านั้นเลยค่ะสำหรับวันนี้ตัวพี่หน่อยและตัวลูกค้าขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะน้องนิวขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ